ขนมกุยช่ายใบเตย ส่วนผสมนะคะ มีไส้เผือก กระเทียมเจียว น้ำตาลทราย เกลือป่น พริกไทยป่น น้ำมันพืช แล้วก็เผือก วิธีการทำนะคะ ไส้เผือกเราจะนำส่วนผสมทั้งหมดมาใส่เข้าด้วยเข้าด้วยกัน โดยเริ่มจากกระเทียมเจียว ใส่เข้าไป น้ำตาลทราย เกลือป่น พริกไทย และน้ำมันพืช เสร็จแล้วคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ สำหรับไส้กุยช่ายนะคะ ก็จะมีส่วนผสมดังนี้ เกลือป่น โซเดียมคาร์บอเนต น้ำมันพืช และซีอิ๊วขาว ผักกุยช่ายนะคะ เราจะหั่นเป็นท่อนๆนะคะ วิธีการทำก็คือหั่นผักกุยช่ายเป็นท่อนๆ หลังจากนั้นนะคะนำกุ้ยช่าย ใส่กะละมัง คลุกเคล้าส่วนผสมที่เตรียมไว้ให้เข้ากันนะคะ ใส่เกลือป่น ประมาณครึ่งช้อนชา ใส่โซเดียมคาร์บอเนต นิดนึง น้ำมันพืช ใส่ได้หมดถ้วยเลยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ จากนั้นคลุกเคล้าส่วนผสม ให้เข้ากันนะคะ ส่วนผสมขนมแป้งขนมกุยช่ายใบเตยนะคะ ก็จะมีน้ำใบเตย แป้งสำหรับทำขนมกุยช่าย วิธีการทำนะคะ เราจะนำน้ำใบเตยผสมเข้าไปกับแป้งที่เตรียมไว้ จากนั้นนะคะ คนให้เข้ากัน และนำไปตั้งไฟไว้ให้เดือดนะคะ หมั่นกวนไปเรื่อยๆนะคะ จนแป้งผสมเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำนะคะ
ค่ะหลังจากที่นำแป้งไปต้มแล้วกวนให้เข้ากันแล้วหลังจากนั้นแป้งสุกแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือจะทำมาทำเป็น เป็นตัวขนมแป้งกุยช่ายนะคะ ขั้นตอนแรกคือจะนำแป้งที่ได้มาปั้นเป็นก้อนกลม และหลังจากนั้นเราจะทำมา มาคลึงเป็นแผ่นบางๆนะคะ และหลังจากที่เราได้แผ่นบางๆนี้แล้วนะคะ เราจะมา ห่อเป็นไส้นำไส้มาห่อนะคะ
ใส่น้อยหน่อยจะรู้
แล้วเราก็จับจีบนะคะ เป็นกลมๆ เราก็จับจีบเข้าด้วยกันนะคะ
แล้วก็เอาไปนึ่ง
ค่ะ แล้วเราก็ได้เป็นขนมกุยช่ายแล้วนะคะ หลังจากนี้เราก็จะนำไปนึ่งค่ะให้สุก โดยใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ค่ะ ส่วนไส้เผือกนะคะ เราก็จะใช้วิธีเดียวกันในการห่อเหมือนไส้ผักกุยช่ายนะคะ ก็ตักไส้เข้าใส่เข้ามานะคะ
ปัญหารู้
แล้วเราก็ห่อเช่นเดียวกับที่ทำห่อผักกุยช่ายนะคะ
เอาเงินใช้นี่แหละปัญหาเนี่ย ซื้อคนยาก ซื้อคนยากคนจนนะ
ค่ะ แล้วเราก็ได้เป็น ขนมกุยช่ายไส้เผือกนะคะ
มัน
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำขนมกุยช่ายที่เราห่อเสร็จแล้วนะคะ มานึ่งค่ะ ใส่ในซึ้งนึ่ง
สิบห้านาที
เราจะใช้เวลาในการนึ่งนะคะ สิบห้า นาทีค่ะ